สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสวนสานิตบอนสีอีกแล้วนะคะ วันนี้มีโปรจัดเซตมาให้นะคะ ทั้งหมด 10 เซตนะคะ ก็เลือกชมก่อนได้นะคะ วันนี้เป็นเซต 5 ต้นนะคะ ก็ให้ไปในราคา 219 บาทแล้วกันนะคะ จะได้ไม่ซ้ำกับก่อนหน้า เป็น 219 บาทส่งฟรีนะคะ มีเก็บเงินปลายทางนะคะ ก็โทรมาที่เบอร์ 0642824363 ได้เลยนะคะ ก็เมื่อวานนี้นะคะ ลมแรงมากนะคะ ตอนนี้น้ำก็เมื่อวานนี้ที่หนูลงคลิปไปก็เป็นก่อน พายุจะมานะคะ ก็ มีพังเยอะนะคะ ตู้บออะไรอย่างนี้ก็พังนะคะ แล้วก็ที่สำคัญในหมู่บ้านก็มีบ้านพังด้วยนะคะ ลมแรงมาก แล้วบ้านหนูก็ยังมีต้นไม้ใหญ่ล้มด้วยนะคะ เดี๋ยวจะแปะรูปให้ดูแล้วกันนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ แต่ว่าเสียหายไม่เยอะค่ะ นี่นะคะ ต้นไม้ก็ยังอยู่ดีแต่ว่ามีทั้งหลังบ้านก็เสียไปบ้างนะคะ นี่ค่ะเป็นชุดที่1นะคะ วันนี้มีมาทั้งหมด 10 ชุดนะคะ ชุดละ 219 บาทนะคะ ส่งฟรีทุกชุดเลยนะคะ ก็ลองเลือกชมก่อนได้นะคะ ว่าใครอยากได้ชุดไหน แต่ละชุดก็จะแตกต่างกันออกไปนะคะ โอเคค่ะ ชุดที่1มาดูกันเลยนะคะ มีหงหยกนะคะ แล้วก็จะมีอันนี้เป็นอัมพรนะคะ ตัวนี้จะเป็นเทพอัสดงนะคะ เทพอัสดง เส้นใบดำนะคะ แล้วก็พื้นใบออกเขาเรียกอะไรเขียวกำมะหยี่นะคะ ประมาณนี้ แล้วก็มีลูกไม้นะคะ สีม่วงสวยมากนะคะ1ต้น แล้วก็จะมีอันนี้เป็นกระเจะจันนะคะ1ต้นค่ะ เซตที่1ค่ะ ต่อไปเซตที่2นะคะ เซตที่2นี่เดี๋ยวให้ดูทีละต้นนะคะ บางทีให้ดูรวมๆแล้วมันมองไม่ค่อยเห็นนะคะ อันนี้เป็นม่านนางพิมพ์นะคะ เริ่มกัดชมพูมาบ้างแล้วนะคะ ม่านนางพิมพ์ มันจะกัดไปเรื่อยๆนะคะ ม่านนางพิมพ์ค่ะ แล้วก็จะมี เดี๋ยวยกให้ดูดีกว่านะคะ อันนี้เป็นลูกไม้นะคะ ลูกไม้เป็นลูกไม้มีแข้งด้วยนะคะ ตัวนี้เป็นสีออกแดงๆน้ำตาลนะคะ เม็ดแดงนะคะ สวยมากอันนี้นะคะ แล้วก็จะมีพญาพันวัง1ต้นนะคะพญาพันวังนี่ใบพิ้วๆนะคะ อันนี้สวยมาก แล้วก็จะมีตัวนี้เป็นมรกตสยามเนี่ยค่ะ มันจะเป็นเปอะเขียวอ่อนเขียวเข้มแล้วก็เม็ดแดงนะคะ ประมาณนี้ ชื่อมรกตสยามนะคะ ขอบใบข้างๆเขาจะเป็นใบผิวๆนะคะ นี่แล้วยังไม่หมดนะคะ อีกต้นหนึ่งคือพรเจ้าสัวนะคะพรเจ้าสัวตัวนี้ด่างมาแล้วด้วยนะคะ1ต้นเซตนี้จัดอยู่ในเซตที่2นะคะ มีเซตละ5ต้นนะคะ ต่อไปเซตที่3นะคะ เซตที่3นี่ค่ะ ให้ดูภาพรวมก่อน นี่ต้นประมาณนี้นะคะ บางทีไม่ได้ยกตะแคงให้ดูทุกต้นนะคะ เพราะว่าบางทีกลัวมันจะทำความด้วยนะคะ มันจะเป็นไซส์เท่าๆกันหมดเลยนะคะ ไซส์กำลังปลูกนะคะ ประมาณนี้นะคะ ไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปนะคะอันนี้ม่านนางพิมพ์นะคะ1ต้นแล้วก็จะมีมหาราชานะคะ1ต้นค่ะและนี่เป็นจังหวัดนะคะใบกลมเจอไม้อีก1ต้นนะคะไม่แน่ใจว่าจังหวัดอะไรนะคะนี่คือตอนได้มามันเป็นกำแพงเพชรหรือว่าศรีสะเกษนี่หนูไม่แน่ใจนะคะก็เลยไม่รู้จะขายชื่ออะไรก็เลยรู้แค่ว่าเป็นจังหวัดนะคะเนี่ยค่ะเผื่อใครอยากได้ใบกลมนะคะเพราะว่าถามกันมาเยอะเลยอันนี้เพชรเจ็ดสีนะคะเพชรเจ็ดสีตัวนี้คือแบบไม่ด่างนะคะว่าแต่กัดสีมาแล้วนะคะดูรากนะคะรากมันแบบคือจนขดขึ้นมาข้างบนแล้วนะคะมันยังไม่ได้รับการเปลี่ยนกระถางนะคะตัวนี้ แล้วก็จะมีสุนทรภู่นะคะนี่ค่ะกัดสีสวยเลยนะคะอันนี้เป็นใบแข็งนะคะ ต่อไป อันนี้เป็นเซตที่3นะคะเซตที่3ใครสนใจเซตนี้ก็ จดไว้ได้นะคะต่อไปเซตที่4นะคะเซตที่4ต้นแรกเลยยอดมงกุฎนะคะยอดมงกุฎแบบไม่ด่างนะคะ นี่ประมาณนี้นะคะยอดมงกุฎนี่เดี๋ยวมันจะกัดที่ใบอีกด้วยนะคะเห็นไหมคะที่ใบมันก็จะเริ่มมีสีมาบ้างแล้วนะคะกัดที่ใบอีกด้วยแต่อันนี้แค่ไม่ด่างขาวนะคะมันจะด่างขาวด่างเหลืองประมาณนี้อันนี้มันไม่ด่างนะคะแล้วก็จะมีกัลยานะคะต้นใหญ่มากนะคะ1ต้นกัลยาต้นนี้จะมี2ใบนะคะแต่ว่า ต้นอ้วนมากนะคะ แล้วก็จะมีอันนี้เป็นไม้นอกตู้ด้วยนะคะกัลยา แล้วก็จะมีนี่ค่ะลูกไม้ใบกลมนะคะอันนี้ใบกลมถ้วยนะคะนี่ให้ดูด้านข้างมันจะเป็นถ้วยๆแบบนี้ค่ะ นะคะ1ต้นนะคะใบกลมถ้วยสีชมพูค่ะแล้วก็จะมีริมขอบฟ้านะคะเขาจะป้ายริมๆเนี่ยค่ะมีติดป้ายมาแล้วนะคะ มองไม่ค่อยเห็นเลยเดี๋ยวนะคะ นี่ประมาณนี้ให้ดูอันนี้แล้วก็จะกัดสีข้างในนะคะนี่ นะคะสวยค่ะตัวนี้แล้วก็จะมี อันนี้จะเป็น ตะละแม่จันทานะคะตะละแม่จันทา1ต้นนะคะเซตที่4ค่ะ พอหนูเริ่มถ่ายลมก็เริ่มมาอีกแล้วนะคะ นี่ค่ะต่อไปชุดที่5นะคะชุดที่5ต้องขออภัยด้วยนะคะลมแรงมากนะคะตอนนี้ ชุดที่5ก็จะมีนี่ค่ะต้นนี้1ต้นนะคะเป็นลูกไม้ค่ะลูกไม้ นะคะเดี๋ยวลูกไม้นะคะช่วงนี้มันจะมีแต่ลูกไม้ขายพริกเกลือนะคะเดี๋ยวถ้านั่นเดี๋ยวหนูเอามาแบ่งปันแบบราคาเบาๆนะคะ นี่น่าจะเริ่มต้น20 บาทนะคะเดี๋ยวไปเช็คก่อนนะคะมันเริ่มโตแล้วเหมือนกันนะคะ1ต้นนะคะอันนี้อยู่ในเซตนะคะ อันนี้จะมีสีนะคะอันนั้นมันจะออกเขียวนะคะลูกไม้ชุดนี้ที่กำลังโตมันจะมีสีเขียวเยอะเลยก็เดี๋ยวใครสนใจนะคะขายพริกเกลืออยู่เดี๋ยวเอามาแบ่งนะคะ นี่แล้วก็ ผ่านลูกไม้ไปแล้วก็จะมีมรกตสยามนะคะอีกหนึ่งต้นเนี่ยค่ะมันจะผิวๆนะคะสังเกตดูขอบใบมันจะเป็นคลื่นๆนะคะมันจะไม่เป็นใบแบนไปเลยเนี่ยค่ะให้ดูด้านข้างประมาณนี้นะคะมรกตสยามเป็นบอนเก่าค่ะใบแข็งนะคะ แล้วก็จะมีอันนี้เพชรเจ็ดสีแบบไม่ด่างนะคะตัวนี้ก็เป็นไม้นอกตู้เหมือนกันแข็งแรงนะคะดูรากมัน ขึ้นมาทางบนอีกรอบหนึ่งแล้วนะคะ คือกระถางมันเล็กกว่าต้นไม้เยอะนะคะ มันโตเกินกระถางนะคะพูดง่ายๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเพชรเจสีมันจะกัดเม็ดมาแล้วค่ะ แต่ว่าไม่ด่างนะคะ เป็นเพชรเจสีไม่ด่าง แล้วก็จะมีสีปาดนะคะ สีปาดหนึ่งต้นนี่ค่ะ สีปาด อันนี้เป็นพญาพันวังนะคะหนึ่งต้นค่ะ อยู่ในเซตที่5ค่ะ ต่อไปเซตที่6นะคะ เซตที่6ก็จะมีม่านนางพิมพ์นี่ค่ะกัดสีมาแล้วนะคะ เหมือนจะมีลูกๆโคนต้นด้วยนะคะต้นนี้กระถางนี้นะคะ มันบางทีมันแตกมาจากต้นแม่ค่ะ เพราะต้นนี้มันแบบว่าใหญ่แล้วเหมือนกันนะคะ ให้ดูด้านข้างคือมันใหญ่แล้วเหมือนกันเนี่ยค่ะ ประมาณนี้ หนูว่าน่าจะถึงนะคะ ประมาณไม้บรรทัด เกือบไม้บรรทัดได้อยู่ค่ะ แล้วก็จะมีพญาพันวังหนึ่งต้นนะคะพญาพันวัง อินทรารังสรรค์นะคะ ตัวนี้ที่เป็นหน้าเงาๆที่ถ่ายต้นแม่ให้ดูเมื่อวานนี้นะคะ แล้วก็จะมี ต้นนี้น่าจะเป็นจอมทัพค่ะ จอมทัพหนึ่งต้นนะคะ เอ๊ะเดี๋ยวดูก่อนนะคะ ใช่ เป็นจอมทัพ เดี๋ยวหนูดูก่อนนะคะ ดูป้ายที อ๋อ ตัวนี้เป็นลูกไม้ค่ะ ไม่ใช่จอมทัพ จอมทัพมันจะสีเข้มกว่านี้นะคะ ดูผิดนะคะ ขออภัยนะคะ แล้วก็จะเป็นบอนเก่านะคะหนึ่งต้น ตัวนี้บอนเก่าใช่ค่ะ ตัวนี้เป็นบอนเก่าคล้ายพญามนนะคะหนึ่งต้น อันนี้เป็นเซตที่6ค่ะ ต่อไปเซตที่7นะคะ เซตที่7เดี๋ยวให้ดูทีละต้นนะคะ อันนี้มีเพชรเจ็ดสีแบบไม่ด่างนะคะ เริ่มกัดสีไปแล้วหนึ่งต้นนะคะ อันนี้เป็นเจ้าจักรพรรดิตัวเก่านะคะ ที่เป็นแบบไม่ด่างเขาจะกัดสีอย่างเดียวนี่ค่ะ นี่นะคะหนึ่งต้น แล้วก็จะมีกำแพงแสนหนึ่งต้นนะคะก้านแดงสวย แล้วก็จะมีตัวนี้ชื่อว่าขาวสมิงนะคะ เป็นบอนกัดสีเหมือนกันค่ะขาวสมิงนะคะ ตอนเด็กก็จะเขียวเหมือนกันแต่กัดเร็วค่ะตัวนี้นะคะ จะกัดแดงส้มข้างในนะคะ ประมาณนี้ เป็นตัวบอนเก่าอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่ไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะคะ ตัวนี้สวยค่ะ ตั้งพุ่มดี แล้วก็อันนี้เป็นขุนไก่นะคะหนึ่งต้นค่ะ ป้ายมาแล้วนะคะ อันนี้เป็นฟอร์ม3ใบนะคะ ประมาณนี้ ในเซตที่7นะคะ ต่อไปเซตที่8ค่ะ เซตที่8ก็นี่ ให้ดูมุมสูงก่อนนะคะ อันนี้เป็นคังจินดาค่ะ คังจินดาหนึ่งต้นนะคะหนึ่งกระถางนะคะ ใบดกมาก แล้วก็จะมีสุนทรภู่หนึ่งต้นค่ะ อันนี้เป็นอัมพรนะคะหนึ่งต้นอัมพรจะในแดง เม็ดจะอยู่ขอบๆนะคะ เม็ดจะดูขอบๆนี่ค่ะอัมพร อันนี้เป็นกำแพงแสนหนึ่งต้นนะคะ แล้วก็จะเป็นลูกไม้เปิดๆนะคะ นี่ประมาณนี้มันจะออกม่วงเขียวขาวนะคะ แล้วก็นี่ลูกเขาเหมือนจะฮาร์ฟครึ่งใบนะคะ ก็ลองไปลุ้นดูได้ค่ะ พวกลูกไม้มันจะมีเสน่ห์นะคะอันนี้เซตที่8ค่ะ ต่อไปเซตที่9นะคะ เซตที่9ก็จะมีเจ้าจักรพรรดิแต่อันนี้ด่างนะคะ ด่างมาแล้วนะคะหนึ่งต้น แล้วก็จะมีราชินีเงินแสนนะคะหนึ่งต้นนี่ค่ะ สีสวยนะคะ สีแบบแดงเลือดหมูนะคะ เอาออกก่อนนะคะ เพื่อจะได้เห็นต้นอื่นชัดๆกันด้วยนะคะ อึ๊บนี่ค่ะอันนี้คุณใกล้นะคะหนึ่งต้น แล้วก็จะมีอันนี้เป็นลูกไม้ม่วงนะคะใบกลมม่วงน่ารักมากอันนี้นะคะ นี่ให้ดูใบนี้ นะคะแล้วก็จะมีอันนี้เป็น ฤาษีมงคลนะคะแต่ว่ามันหลุดกาบนะคะฤาษีมงคลสีออกม่วงๆนะคะเส้นใบขาว นี่ชื่อฤาษีมงคลนะคะแต่ว่าอันนี้เป็นฤาษีมงคลที่หลุดกาบปกติเขาจะเป็นไม้กาบนะคะอันนี้เป็นเซตที่9ค่ะ ต่อไปเซตสุดท้ายของวันนี้นะคะเป็นเซตที่10นะคะก็จะได้ต้นมีหลายคนถามมาว่าได้ต้นตามที่หนูถ่ายในคลิปเลยไหมได้เลยนะคะสมมุติว่าเซตที่1ยังอยู่ก็ได้เซตที่1เลยถ้าสนใจเซตที่1แบบนี้นะคะแต่ว่าถ้าบางเซตหมดตู่ก็จะบอกว่าในคลิปหมดแล้วนะคะแต่ถ้าจะสำรองได้ก็จะจัดให้นะคะส่วนใครถ้าสมมติจะสำรองอยากเห็นต้นก่อนส่งก็ได้นะคะทักไลน์มาได้เลยนะคะก็ได้เหมือนกันนะคะสามารถจัดสมมุติว่าอยากได้เซตที่8แต่เซตที่8ไปแล้วอย่างนี้นะคะก็บอกได้อยากได้แบบเซตที่8แต่สมมุติว่าเซตที่8ในคลิปไปแล้วก็ สั่งใหม่ได้นะคะถ้ามีสำรองนะคะถ้าไม่มีก็ต้องขออภัยด้วยนะคะอันนี้เป็นเซตที่10ค่ะเซตที่10ก็จะมี สุโขทัยนะคะสุโขทัย2นะคะนี่ค่ะกัดสีมาแล้ว นะคะแล้วก็จะมียักษ์นะคะยักษ์ปักลันนะคะยักษ์ปักลันแบบไม่ป้ายนะคะ นี่ ผ่ามาจากป้ายนะคะแต่บางต้นมันก็จะมีหลุดป้ายบ้างนะคะอันนี้ฤาษีมงคลนะคะฤาษีมงคลตัวนี้จะหลุดกาบเหมือนกันนะคะหนึ่งต้นแล้วก็จะมีอันนี้เป็นฤาษีโคบุตรอันนี้ได้ฤาษีสองแบบเลยนะคะฤาษีโคบุตรค่ะแต่ตัวนี้มันจะติดเขียวนิดนึงนะคะฤาษีโคบุตรตัวนี้แล้วก็จะมีสีบุรีรัมย์นะคะสีบุรีรัมย์ทรงใบสวยมากเดี๋ยวจะกัดสีนะคะเหมือนใบใหม่เริ่มกัดมาแล้วค่ะนี่ค่ะเห็นลายๆแต่ว่ายังขี้ไม่หมดนะคะใบอันนี้เซตที่10ค่ะค่ะก็ครบทั้งหมด10ชุดแล้วนะคะวันนี้มีทั้งหมด10ชุดเท่านั้นนะคะใครสนใจชุดไหนก็จดไว้ได้เลยนะคะชุดละ219 บาทนะคะส่งให้ฟรีเลยนะคะปลายทางก็ราคานี้เลยนะคะเก็บปลายทางได้นะคะ โอเคค่ะวันนี้ก็ ขอลากันไปก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะแล้วก็เดี๋ยวพาไปชมสวนบ่อยๆนะคะ ขอให้ลมไม่มานะคะโอเคค่ะวันนี้ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ เนี่ยค่ะอันนี้ก็ที่ล้มนะคะ แต่ว่า บอนที่อยู่ในนี้เก็บไป บ้างแล้วนะคะ ต้นใหญ่อยู่นะคะมันเป็นต้นยางนะคะ ของข้างบ้านนะคะไม่ใช่ของที่บ้านแล้วก็ทางนู้นตรงนี้ยังไปไม่ได้นะคะที่เคยพาไปดูนอกตู้บ่อยๆนะคะ ก็ไม่รู้ตอนนี้มัน น่าจะ โดนบ้างบางต้นนะคะเดี๋ยวก็ จะมีคนเขามาเอาออกให้นะคะอันนี้ต้นใหญ่นะคะ สูงมากดีที่ว่ามันไม่โดนพวกตู้ตรงทางนี้นะคะเพราะว่า มันโดนหลังคาบ้านไว้ก่อนนะคะ บ้านไม่มีคนอยู่นะคะนี่ค่ะ